ค่ะ
สวัสดีค่ะเจ๊ดำ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีทุกคนทุกซ่องค่ะ
เลขลับเนาะ
โอ้ ยเข่าคักเข่าแน่เนาะเลขลับงวดที่ผ่านมา
แม่นค่ะ ค่ะก็บอกอยู่ว่าให้ตัดเอาเนาะเพราะว่าเพิ่นส่งมาแค่สามสามตัวสองหางอันที่สองตัวเป็น
ค่ะ ตัดออกมา
เอ่อตัดออกมาให้ค่ะนี่นี่เด้อนี่
อันนี้คืองวดที่ผ่านมาเนาะ
เนี่ยเนี่ย แม่นค่ะนี่เพิ่นตัดมาให้ซ้ำนี่อันข้างบนนี่คือว่าแอดตัดให้เองเจ้ดำตัดไว้ให้ค่ะ
ค่ะ ส่วนหาแปดสี่น่ะทะเบียนรถซื้อๆที่ถ้าผู้ใดได้ฟังคลิปเนาะ
แต่ว่าหากลืม แมน เออ ทะเบียนรถพระเพิ่นท่วงก็เลยเอาลงใส่
ค่ะ
เพื่อมันแตกเนาะอืม
อืม
เลขลับนี่มาแค่สองศูนย์เก้ากับสามสามเก้าศูนย์ซ้ำนี่เนาะถ้าถ้าเบิง
ซ้ำนี่ค่ะ ค่ะ
ส่วน
แต่ว่าถ้าผู้ใดงบหน่อยเพิ่นก็จะวงไว้ให้
ค่ะ
ค่ะสำหรับเลขลับเจ้ดำนี่เจ้ดำได้มาแล้วหกงวด งวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดค่ะ เพราะว่าช่วงนั้นหยุดไอ้อันลงช่องไปเนาะมันกับปัญหาหลายๆอย่างก็เลยบ่ได้เอาลงช่องให้อักเอาผู้เดียว
ค่ะ
ถือผู้เดียวพร้อมแต่เก้าศูนย์นี่ก็เลขว่าเลขอืมอืมพี่บ่าวมาย่ำใดดังได้ใส่กับสร้างบ่เอาเอาของเจ้าของนี่เลยตัดเอา เอาเบิดสุโตเบิดหลายเติบอยู่อ่างวดนี้เพิ่นกามาให้แล้ว ไอ้สามตัวเขาส่งมาให้แล้วค่ะเจ้ดำก็เลยเสียเอาลงให้มือนี้
แต่สถิติที่ผ่านมานี่ที่เจ้ดำว่าอ่าห่างหายไปนี่ก็คือหกงวดติด
อืม
แมน
หนึ่งท่านว่านี่จะเป็นงวดที่เจ็ด
แมนหนึ่งธันวาเป็นงวดที่เจ็ด
หกงวดติดนี่ก็คือถูกถูกมันได้มันบ่ค่ะ
ถูกสามตัวแล้วก็โต๊ด
โอ้
เข้าสามตัวโต๊ดนี่สองรอบ
ค่ะ
แล้วก็เป็นตรงตรงกับงวดไอ้แปดหนึ่งสองอันเด้
ค่ะ
กับไอ้ไอ้ตัวที่ว่า ไอ้อีหยังกันละเลขสามตัวมันตัวออกโต๊ดเห็นไหม
ค่ะ
เจ้ดำก็จื้อบ่ได้มันหลายอะไรเนาะ
ค่ะ
ก็ได้โต๊ดบ่ได้ตรง
อืมแต่ว่า
ได้
ถ้าถ้าหมุนหกกลับก็คือได้ตรง
แม่นถ้าหมุนหกกลับส่วนมากเจ้ดำบ่บ่ค่อยหมุนดอกถ้ามามาตรงก็ตรงไปโลดหั้นนะเฮาก็คูณเอาแล้วเฮาก็ได้เป็นตัวโต๊ด
ค่ะ
ค่ะหั่นล่ะก็งวดที่แล้วก็ได้เก้าศูนย์
ค่ะ
อ่าได้เก้าศูนย์อ่างวดก่อนนี่มันได้หกสาม
ค่ะ
ค่ะงวดก่อนนี่มันได้หกสามหกสามล่างแม่นบ่ค่ะเลขมันมาตรงกันกับของพี่บ่าวก็ได้ซื้อหลายงวดนั้นนะก็ได้นำเอาทุกประตูเลย
ค่ะ อ๋อ
นั่นล่ะค่ะ
วันนั้นได้หลายคัก
ได้หลายค่ะ ได้หลายงวดนั้นได้หลายก็จังว่านั่นงวดนี้เพิ่นส่งมาให้สามตัว
ค่ะ
ไม่ไม่หลายหางสามตัวไม่หลายหาง
สองหางคือเก่าป่ะค่ะหรือว่า
สองหางคือเก่ามั้งสองหางสองหางเหมือนเดิมค่ะสองหางแต่ว่าเขาตัดเอา แต่ไอ้คลิปที่แล้วลงให้สองหางสองตัวสองหาง
จ้ะ
ค่ะเพิ่นมีมีมาให้แค่นั้นคือว่าต่องวดให้ก่อน
อ๋อ ไอ้คือตอนนั้นเพิ่นส่งสองโตมาก่อน
ค่ะ ค่ะ
สามตัวบ่ทันได้
บ่ทันได้
แต่ว่ามื้อนี้มีให้ทั้งสามตัว
แม่นค่ะ
แล้วก็อันเก่าสองตัวนำให้อีก
แม่นค่ะ
โอ้โชคดีเลยเนาะค่ะท่าน
ค่ะแล้วก็สิบ่มีโค้งสุดท้ายแล้วเด้อคลิปนี้คลิปสุดท้ายเป็นโค้งสุดท้าย
อ๋อเพราะว่าสองตัวสามตัวเพิ่นให้มาครบแล้ว
ให้มาครบแล้วค่ะก็ตัดเอาสิบ่มีเพิ่มเติมอีกแล้วค่ะสิบ่มีว่าเดี๋ยวตามเปลี่ยนเลขจังซั่นบ่มีค่ะ
ค่ะ บ่มีเปลี่ยน
บ่มีเปลี่ยนค่ะคือตัวใดคือตัวนั้นเลย
ให้แล้วให้เลย
ให้แล้วให้เลยค่ะแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันจะฮ้อนละตอนนี้
ฝันดีบ่บัดนี้
ฝันบ่
ได้มาอืม
โอ้ยเว้าก็เว้าเด้อหลับปันตายมื่นตาขึ้นมาจังว่าเจ้าของยังมีฝันอยู่มื้อนึงฝันว่าบ่เคยฝันบ่เคยจำได้จักเที่ยสิเว้าความฝันเด้อ
อืม
อืม
เจ้ดำบ่เคยฝันว่าจำได้จักเทื่อมีมื้อ สามสี่มื้อบางนึงนี่จำได้จำได้ย้อนหยังย้อนว่าเจ้าของไห้เบิดคืนได้จำได้
อืม
นั่นล่ะ
จ้า
บรรดาความฝันว่าแม่โทรมามาเบิ่งแม่แน่ลูกหลาเอาซั่นว่ายายอยู่เฮียนโทรมาน่ะก็เลยบอกแม่ว่าบ่ได้ไปดอกแม่อันนั้นมันยากหลายอย่างบ่ได้ไปดอกว่าซั่นบัดบ่โดนไทบ้านโทรมาบอกว่าแม่มึงตายแล้วเด้อว่าซั่นว่าจากในความฝันน่ะเจ้าของไห้เป็นบักเป็นเว้นโอ้ยแม่กูโทรมามาบอกมาเบิ่งแม่แน่มึงก็บ่มีปัญญาไปเนาะว่าซั่นอันนั้นโทษเจ้าของในความฝัน
ค่ะ
นั่นน่ะมึงก็บ่มีปัญญาไปเนาะแม่ก็จนว่าแม่กูตายว่าซั่นไห้เป็นวักเป็นเวรข้ามไปฟังลาวพุ่นน่ะ
อืม
ขี่เรือข้ามไปฟังลาว
โอ้ย สิบ่ออกลาวซะบ่
มาถามว่าเดินถามเขาเจ้าเอ้าศพบ่ได้ตั้งอยู่บ้านบ่บ่เขาเจ้าบ่ตั้งบ้านเขาเจ้าไปตั้งวัดว่าซั่นว่าอายุแม่เจ้าของนี่หกสิบเจ็ดปีที่ได้บอกหกสิบเจ็ดหกสิบแปดนี่ล่ะ
อายุแม่
อายุแม่นี่ถ้าจำบ่ผิดเด้อเราเกิดพศสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะคิดดูสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
บ่ได้โทรหาเราบ่
ฮะบ่ได้โทษโทษหมู่บ้านนี่ก็ลืมถามอายุ
อ๋ออ๋อแต่ว่าเราเกิดพศสองสี่เก้าเก้า
แมนพศเราสองสี่เก้าเก้าพศเราเด้อเก้าเก้าเด้อพศพ่อเคยฝันว่าเราตายจักเทื่อ
ร้อยเก้าเก้า
เออสี่เก้าเก้านี่ล่ะ
สี่เก้าเก้า
หกสิบหกหกสิบเจ็ดปีนี่
แม่นค่ะหกสิบเจ็ดปี
เออหกสิบเจ็ดปีนี่ล่ะ
อืม
พศ
เลขตรงกันไหมเลขลับบ่
ฮะตรงกันกับเลขลับบอ
เลขลับ
บอก
บอตรง
บ่ตรง
บอตรงอันนี้ความฝันอันเจ้ดำนี่เป็นคนที่นอนหลายฝันหน่อย
อืม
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 ดีแล้วฝันหน่อย
แต่ว่า
แต่เก้าเก้าแต่เก้าเก้านี่จับลอตเตอรี่ไว้แล้วใช่ไหม
แม่นค่ะจับลอตเตอรี่ไว้แล้วเก้าเก้านี่คือว่า
ใบหนึ่ง
อืม
พศแม่เจ้าของเก้าเก้า
ค่ะ
อืม
ค่ะอันนั้นก็จำได้แค่ว่าเราเกิดพศสี่เก้าเก้า
จับเก้าเก้าไว้ใบ
สองสี่เก้าเก้านะ
เออแต่ว่าอายุเจ้ดำนี่อายุสี่สิบสามย่างสี่สิบสี่ปีอายุเจ้ดำเด้อ
หนึ่งแล้ว
เจ้ดำเกิด
สี่สี่ฝันว่าได้ไห้คักไห้แน่เหมือนไห้คักไห้แน่เลย
เจ้ดำมันเกิดสองสาม
สองสามเจ้ดำเกิดสองสามพศสองสามค่ะแต่สำหรับไอ้อัน อายุแม่หกสิบเจ็ดพศสองสี่เก้าเก้านั่นล่ะจำปัญหามันแม่นเนาะ
เพราะว่าให้ในฝันน่ะให้จนว่าก็เลยจำได้
ไห เออก็เลยจำได้เพราะเป็นคนที่ความจำสิว่าสั้นก็ได้จำบ่ได้ลืม
ทุกเที่ยฝันนี่สิจำบ่ได้เลยเมียขึ้นมาจักฝันหยัง
บ่ลืม จักฝันหยังแต่ว่าเงินนี่จำแม่น
ค่ะ
<laughs> เงินอยู่ไสจำแม่นตัว
เพิ่นจำแม่นเนาะ
<laughs> เออเงินจำแม่นแต่ว่าความฝันนี่จำบ่แม่น
อันนี้คือเป็นความฝันของเจ้ดำแต่ว่า
ค่ะ เป็นความฝัน
เบิ่งว่ามันสิเข้ากันกับเลขลับบ่บาดนี้
แม่น มันสิเข้ากันกับเลขลับบ่เท่านั้นล่ะเลขลับงวดงวดอันนี้อันนี้เป็นพศเกิดแม่เจ้าของเด้อค่ะนี่นี่ซื้อไว้
อ๋อก็เลยหยิบลอตเตอรี่ไว้อ้าว
เลยหยิบไว้เนี่ยเก้าเก้าห้าห้า
ห้าห้ามาจากไหน
ห้าห้านี่บ่ห้าห้านี่มันคึดมัก
อ๋อ
ผีอยู่ใส่สิได้ผู้อยู่วัดสามณีหมู่บ้านนี่ย่างออกมาเอาห้าห้าซั่นนี่
อ๋อแต่ว่าเก้าเก้านี่เป็นพศ
แม่นเป็นพศแม่มันหาสี่เก้าเก้าบ่มีก็เลยได้หาเก้าเก้า
อ๋อก็เลยได้
เออนั่นล่ะ
สองสี่เก้าเก้ามันบ่มีสี่เก้าเก้าเลยได้ห้าเก้าเก้า
แม่น มันบ่มีสี่ มันได้หาเก้าเก้าไปต่ออายุเพิ่นน่ะนะ
อ่า
นั่นล่ะต่ออายุเพิ่นค่ะสำหรับเลขลับอันงวดที่แล้วเพิ่นให้เพิ่นให้มาสองหางมีห้าสามกับเจ็ดสามเนาะค่ะ
ค่ะ
มีห้าสามกับเจ็ดสามเท่านั้นส่วนเลขสามตัวมาสองหาง
อืม
มาแค่สองหางเท่านั้นค่ะ
เพิ่นให้มาก่อนมาต่องวดนั่นคือสองตัว
สองตัวห้าสามกับเจ็ดสาม
เพิ่น เพิ่นให้มาหาสามกับเจ็ดสามค่ะ
แมนแมนที่ที่ออกไปก้อนๆนี้แล้วนะแต่ส่วนตัวเจ้ดำเลขลับเจ้ดำเจ้ดำได้มาหกงวดติดนะคะงวดนี้สิเป็นงวดที่เจ็ดเข้ามาลุ้นกันว่าสิเจ็ดงวดบ่
ค่ะ ค่ะ
ท่านบ่เจ็ดงวดก็คือสิเอาลงให้อีกคือเก่าหั่นล่ะ
อืมโอ้แน่บัดนี้
<laughs> ฮะนี่บ่นี่นี่นี่
ค่ะ
นี่ค่ะอันนี้เลขสามตัวเขาส่งมาให้
มีตัวอะไรแน่เจ้
มีเก้าห้าสามสองเก้าห้าค่ะเพิ่นวงไฮเดอร์กับสองเจ็ดสามเอามาตรงกันกับเลขปูไห่แท้
มันสิมาตรงกันแม่นบ่
เออ
ว่ามันสิมาอันสามตัวเลยแม่นบ่
เมียนมันสิมาตรงกันเด้อ
อ๋อแต่ว่ารอบนี้สามโตวสิมีสามหาง
แมน
งวดก่อนมีสองหาง
ค่ะอันนี้อันเลขอันอันสามตัวเพิ่นส่งมาให้นี่เจ้ดำบ่ทันได้เห็นเด้อพี่บ่าวหาก็เขียนให้บางนึงนี่ <laughs> เพิ่นเพิ่งจะเขียนให้ว่าที่แรกว่าสิบ่เอาลงให้ทางช่องว่าสิว่าใกล้ๆก่อนจังสิเอาลงว่าซั่น
อ๋อ
บัดนี้เพิ่นมากันหลายช่องเนาะเพิ่นว่าเอาโลดว่าซั่นเอาเที่ยเดียวโลดว่าซั่น
อ๋อจ้ะ
แล้วก็เลยเขียนให้
อันนี้คือเลขลับเนาะ
แม่นค่ะนี่เป็นเลขลับเลขบ่มีที่มาเพิ่นบ่ให้บอกว่ามาแต่ไสหั้นนะ
ก็เลยได้เป็นเลขลับ
ก็เลยได้เป็นเลขลับ
ค่ะ
แต่ก็โชคดีนำเลขลับแล้วก็หลายงวดอยู่
ค่ะ
นั่นล่ะ
ถ้าผู้ติดตามเพิ่นจะรู้เนาะค่ะพี่
แม่นแม่นถ้าผู้ติดตามแล้วเพิ่นสิรู้บางทีก็บ่ได้เอาลงเพราะว่าบางทีเขาเจ้าก็บ่ส่งจั่งซี้แหมบางทีเขาเจ้าก็ส่ง นั่นล่ะ
เจ้ดำก็เว้าง่ายๆก็คือคันเพิ่นส่งมาก็ได้มาเว้าสู่ เอฟ ซีฟังต่อมาแบ่งปันต่อ
แม่นแม่นแม่น แม่นแม่นแต่เพิ่นส่งมาก็คือได้มาเว้ามาแบ่งปันให้ฟังเท่านั้นล่ะถ้าเพิ่นบ่ส่งมาแสดงว่างวดนั้นเงียบบ่มี
ค่ะ บ่ได้
บ่ได้ค่ะหาลางเที่ยต่องวดนี้บ่ได้ก็มีทั้งที่เลขแตกอยู่เดะแต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้ส่งมาให้คือเขาเจ้าบ่มีเลขก็บ่จัก จับต้นชนปลายบ่ถูกก็จักสิเอาไสมาลงให้ก็บ่ได้ลงบาง
ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของเจ๊ดำนะครับผม ครับเอาแคปหน้าจอไว้นะครับผม
ค่ะเอา
โค้งสุดท้ายนะฮะโค้งสุดท้ายแล้วนะครับผมงวดนี้งวดที่เจ็ดนะครับผมครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ
งัวยาตามงัวมางัวมาหางัวจะเอิญ
คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
มาแล้ว